ไปขึ้นไปไปดูเรือ บนเรือ ไป ยังไม่ได้หยอดกระปุกเลย พามาชมเรือ
นี่พ่อที่มันยิงไอ้นั่น
อ่าพี่เอ็ม
อืม
อันนี้เป็น
มีอะไรมีอะไร
ว่า
นี่ห้องครัว มีห้องครัวด้วย ห้องครัว
เฮ้ยอะไร
อันนี้จะเป็นหม้อข้าวไหมลูก อ๋อหม้อข้าวเห็นไหมหม้อข้าวใหญ่มากเลย ไปทางไหน
แม่กล้าขึ้นบันไดไหม
ไปทางนี้ไปทางไหนไปไปดูปืน
ต้องขึ้นดิ
อ่ะไม่เอามันสูงไม่ไปละ
ไม่
มันแดดอยู่
ต้องขึ้นดิเรามาขนาดนี้แล้ว
ไปดูห้องนั้นไปดูห้องนั้นห้องนอนห้องนอน
ห้องเราเนี่ยเราไปเข้าไปนี่
มันจะเป็นห้อง ห้องโถงห้องโถง
ห้องอะไรวะ
ห้องอะไร
ห้องซักผ้าดีกว่า
ไปไปห้องนี้ไปห้องนี้ถึงไม่ร้อน
เฮ้ยอันนี้ห้องนี้
ห้ามใช้อันนี้ห้องอะไรไม่รู้ไม่รู้เปิดไม่ได้ลูก
เข้าไป
มา
นี่อันนี้ โซนอะไรวะเนี่ย
อืม
โซนอะไรเนี่ย เฮ้ย
อันนี้ก็ห้องอะไร
ห้องครัว
อันนี้ก็ห้อง อะไรไม่รู้
รู้สึกเลย
ห้องพักอาหาร
อะไรอะบันไดอะไรอะ
ระวังนะลูก ไปชม
วิ่ง ห้องอะไรเนี่ย
ในห้องนี้
นี่มีโซฟาด้วย
อืมโต๊ะโต๊ะนั่งพักผ่อนทานข้าว จะมีตู้ยาด้วย ตู้ยา ห้อง รองต้นโกนอู้ใหญ่มากเลย
ไม่หนูไม่กินไอติมข้างในกัดที่ไหน